ครับผมหลังจากฝนตกก็แดดออกแล้ว ฝนตกแล้วก็แดดออกระบาดนี่ กาแฟไปให้พญาพ่นนะกาแฟกกอกครับ กาแฟจากร้านกาแฟกกอกนะไปพญาพ่นกัน บรรยากาศดีนะครับผม ฝนตกเสร็จก็แดดออกโอ้ ฮ้อนเอาด้วยบาทนี่ ฮ้อนเอาบ่พวกเจ้า ให้มาส่งให้
วิ่งครับ
โอ้
ไม่ได้ครับ
พญาพ่นยังเห็ดเครื่องรถท่านแล้วอยู่ ของผู้ใดมาส่ง
สวัสดีครับ
อ้าวเดียวอ่ะ
ก็เอามาให้เจ้าละ
น้ำมัน
<laughs> พอกินมาแต่แล้วเอา
อยู่ข้างใต้
กาแฟเร็วๆๆรับ
สร้างเจ้าคือหยุดบ่อยแท้
ฮะ
สร้างเจ้าหยุดบ่อยแท้
มาแล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นไปธุระ เพิ่นเอานี่ไปไอ้เอี้ยก็
ทุกวันเลย
ห้องน้ำเคลื่อนที่ไปให้โรงพยาบาลไง
ในอะไร ไม่รู้ละ
กาแฟ เพิ่น
ถ้าน้ำหยดลงข้างล่างแต่ว่าน้ำแอร์เนาะ
แหน่นั่นน่ะ
น้ำแอร์นะครับ สวัสดีวันพุธครับมาต่อยนะครับสวัสดีครับ ถ้าอยู่ใกล้จะไปดูให้แล้วนี่เอาอยู่มากครับมาครับแล้วมาดูหน่อย
ได้แล้ว
นะครับ
นี่อะไรที่แล้วก็น่าจะ
แอทิตหลอกให้
มา
FC คอยออกไป เอามาติดโฆษณาเลย
<laughs> ติก็จะมันเป็นแผนมันเป็นแผน
มันเป็นแหวนมันบอก
อาจารย์เขาจะบอกบังโฆษณาให้เจ้าดิ
เนาะ เป็นน้ำมันค่ะหยดอ๋อ นี่เครื่องหลวมนะครับเครื่องหลวมนะครับ
เครื่องฟิตสตาร์ทติดไง
2,000 กิโลครับโอ้ยเนาะ
ว่าไงกัปตัน
เครื่องมาครับ
พรุ่งนี้จะไปไหม
ไปครับ9 โมงใช่ไหม
ไปนะ ไอ้ชายเล็ก
ไป
โอเคต้องไปอยู่แล้ว
8 โมง 9 โมงอ่ะ8 โมงครึ่ง 9 โมงก็ไป
นี่ก็ ให้
8 โมง
กำลังใจแม่จำลองเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเมื่อวานแกไปดำนาโอ้โหสุดยอดแม่รองเลย
แล้วนี่ไปนั่นบ่
เพราะว่าวันนี้วันเกิดไง
วันนี้มันเกิดแม่จำลอง
วันนี้วันเกิด
มันนี่มันเกิดเพิ่นดิ
มันเกิดแม่จำลอง
เข้าไปหากินกาแฟไฟเถอะเนาะ
วันนี้วันเกิดพรุ่งนี้วันตัดสิน
โอ้พรุ่งนี้วันตัดสิน
ซื้อไปล่างเด้อ
เครื่อง
พ่อ
นะ
เอามาไปกาแฟไฟซื้อไปล่างเด้อ
ไปล่างเด้อ
อ๋อ <laughs> สุขสันต์วันเกิดดิ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านคุณดวงไทยนะครับ
เอาลงมาก่อน
จะไปสุขสันต์วันเกิดแม่จำลองไหมเนี่ย
คุณสุนันทานะครับสวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวดูก่อน
มีลูกจิดานะครับสวัสดีครับ
จากเด้อลุง เอาผู้ใดลงแล้วบ่ลงแล้ว2คลิปแล้ว
แต่อยู่ไหนบอก
ป้าแตน อยู่
อะไร
เคลือบสี
เคลือบสีช่วงนี้ก็ได้เคลือบสี เช็คเครื่องกันแล้วก็สิเคลือบสีครับ
การสาธิตคนเหนือรู้
ขอบคุณนะครับที่มาทักทายกันในดอกกระบา
เขาล้างถึงสีเงาขึ้นมาเลย
ไม่ขึ้นมาทันทียังว่าผลล่างก็ล่างเองเช็คเครื่องเองเซ็ตรถพร้อมหมดแล้วโอ้ ผมบอกครับว่าเปิด car care ซะหลังจากวิภาวิลเลจเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเปิด car care ต่อนะครับชัยพล car care
เอา
เอาหลายอย่างหลาย
จริงบอก
เออวิภาวิลเลจกำลังโครงการนั้นได้แล้วอยู่ครับ เดี๋ยววิภาวิลเลจเสร็จแล้วก็สิมีอันชัยพล car care ต่อครับ
โปรเจกต์ใหม่
โปรเจกต์ใหม่ครับโอ้ยว่า เจ้าเฮ็ดอีหยัง
ซาดแบด แมตติ้งคืนละมาซาดแบด
พ่อใหญ่พ้นถามหาเจ้าสิไปงานวันเกิดแม่จำลองบ่มื้อแลง
บ่ฮู้บ่งานเกิดผู้ใด
แม่จำลองดิมื้อแลงอ่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้เลยบ่
เออ
เจ้าบ่ฮู้ติว่าเราเกิดมื้อนี่
เออ
โอ้โพดโพบักโม่บักแตง แล้วมื้ออื่นสิไปน้ำเพิ่นบ่มื้ออื่น
ไปไส
ไปน้ำแม่จำลอง
ไปไส
จักแล้ว
บ่ฮู้
บ่ฮู้ตาย
บ่ฮู้
บ่ฮู้ตลอด
โอ้ ถามมันแล้ว
ผมจะไปลอง
บ่ฮู้บ่ฮู้
บ่ฮู้เลย
เดี๋ยวผม
ฮะ
ก่อน
ไม่ใช่กันทั้งหลอกท่านนะ
เพิ่นเช็คเครื่องรถเพิ่น
ทำไมไม่ออก
ลุงเพิ่นถามหามาหาเพิ่นแหน่
บ่
เจ้ามาเซ็นรถให้มันแล้วเร็วๆ
จะแต่เหิงมันแล้วอยู่ไรชุดไรชุด
เก่า
เจ้าไล่สดไป
ตายโต้
ทำมันโดมันเด้มันลงให้เพิ่นเนี่ยมันหด
ห่อตายโต้
เพิ่นลงแล้วผมถ่ายคลิปไปเพิ่น2คลิปแล้ว
มันหลวมันหลายชั่วโมงมันลงให้แน่สนะ
ให้ป้านะให้ป้านะ
เอาป้าเอาไปลงให้เพิ่นได้ปะ
เป็นกำลังใจให้แม่รองด้วยนะคะสาวปานส่ง
เช็ครถว่าเตรียม
สารแม่รอง
เช็ครถ
ความพร้อมเตรียมความพร้อม
ค่ะค่ะ
เนาะ
เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ
เอา
โอ้รถก็
ตกพอดี
เอาคลิปไปลงให้เพิ่น
มา
ก็น่าก็บ่อยดำเพิ่นพัดพาพัดแกงเนาะ
2คลิป 2 คลิป
คุณออฟโฟ
เอียงกล่องก็เอียงขางใส่ขางครัวอยู่
จักเพิ่นแล้วเพิ่นเฮ็ดไว้เนี่ย
โอ้ยแล้วเอียง
นี่แหละถึงเขาถึงบอกว่ารถถ้าใช้ไป
ไม่ยัง
สัก10 กว่าปีนี่ก็เหมือน
หยุด
กับแอร์กี่นั่นแหละ
เออ
<laughs> อยู่บ่ทันแล้วครับผมเอาไปแล้วผมบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ทันแล้ว
เจ้า
ฮะ
ผมบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ของเจ้าก่อไฟใต้ท้อง
อ๋อผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อคือกันนั่นมั้
เออใส่ไปเหิงกับพี่แจงอะไร
คือกันนะ
แน่นอน
<laughs> คือกันนะลุงนะหายกันนะ
ไม่อยากเป็นสเปรย์นะ
น็อตกับหลวมพวกเล็กพวกเล็ก
เป็นสเปรย์ข้าม นะ แอลเอ้ยกับพัง
น็อต
เฮ้ยดิ
พื้น
อ๋อแอลเออพัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแตน
ยัง
นี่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 
ขนม
รถนำมดเข้าในรถเนี่ยหนึ่ง
บอก
เอาไปของมาของผู้ใดล่ะของผมบ่เหรอ
ของผู้ใดอะไรนะอ่านทุกเจือได้
ชัยพลวิภา
เออแม่นอยู่อัน
เอาไปให้เบิด
มันมีไหมอ่ะเราเอารถ
เอาได้หน่อยกิน
คันเก่าเนี้ยไปเอาเครื่องใหม่ใส่อะ ยกเครื่องใหม่ใส่
โอ้ยเครื่องลำยังดีอยู่
อันนั้นยกเครื่องเหรอลุง
ฮะ
มีครับพวกที่แต่ง
มีเหรอ
นี่
เขาจะยกเครื่องใหม่เลย
ซื้อแต่เครื่องมาใส่
ครับ
นี่
มีครับ
ขนาด10 ล้อเขายังซื้อเครื่องมาใส่ใหม่
แต่ว่าจะต้องเสียการจดทะเบียน ใหม่อีกเสียหลายครับซื้อคันใหม่ดีกว่าครับผม
ฮะ
ซื้อคันใหม่ดีกว่า
ทะเบียนใหม่คือเก่า
ว่ามันหน่อยใจแล้วขั้น
แม่ค่ะหัวเราะแซ่
เขาก็แอบเพชร
นี่ละมัน
บหลาย
แล้วเนาะ
เองเลย
โอ้ติ
แอบให้เธอว่า
บายปฏิวา
บ่แอบบ่ได้หรอกไม่ได้
หาประเด็นให้คอยอีกแล้ว
โอหมดแล้ว
โอนแล้วโอนแล้ว
โอซื้อ
ง่ายมากเลยนะคะ
เขาแอบเพชรแล้วเนาะ
โอ้ บ่ได้ครับ
รักเพชรของจักบ่
มันต้องมาจดทะเบียนเครื่องไม่อีก
แจ้งจดใหม่
แจ้งจดทะเบียนเครื่องไม่อีก
เลข เครื่องกับ
ซื้อใครใหม่มันถูกก็
ซื้อไม่ดีกว่า
เออ
ยกเครื่องใหม่ใส่ก็หลายแสนอยู่นะ
นี
200,000 ก่ว่า
คณะว่าจะซื้อไม่บัตรใดได้แบบนี้เนาะ
ไปยกเลิกไปแล้ว
รักพี่เสียดายน้องโอ้ไม่ใช่
ยกเลิกไปแล้วครับ
ไปยกเลิกแล้ว
โอ้
คันไม่เพิ่นยกเลิกไปแล้ว
ยกเลิกแล้ว
เพราะว่ารถมันบ่ได้ครับบ่อนว่าบ่ผ่านนะครับทำผ่าน
ที่ลง
แต่ว่ารถยังทันได้มา
รออีกเป็นปีอ่ะ
รออีกเป็นปีนะครับเพิ่นก็เลยยกเลิก
เข้าใจนะครับทุกท่านเนาะของใหม่ยกเลิกแล้ว
และอีกอย่างก็
แล้วเดี๋ยวสปานทำบุญให้นะ
นะครับทุกท่าน
พอมันผ่าน ไฟแนนซ์เราเช็คผ่าน3 เดือนมันก็หมด
เออ
ยังไง
มันสิเบิดระยะเวลามันที่เขาจองรถ
แต่ผ่าน
ก็สู้ของเก่าไม่ได้
ก็ต้องรอไปอีกอ่ะ
เออ
ก็จองใหม่ไปเรื่อยๆ
นะครับ
ก็เลยเอ้าใช้ตัวนี้ก่อน
เมียนบอลุง
เพิ่นว่าสิเพิ่นสิไปซื้อเครื่องบินครับ
สู้ของเก่าสู้ของเก่าไม่ได้เนาะ
เพิ่นสิไปซื้อเครื่องบิน
จริงเขาเชียร์ให้ เขาเชียร์เอาคันใหม่อยู่นะ
น่าไปรักที่มักซิดาแล้ว
เขาเชียร์
สิด่าเพิ่น คอยไปเอาค่อยว่าค่อยรัก
เอารุ่นใหม่รุ่นที่มันมีอ่ะแต่ผมไม่เอา รุ่นที่มีก็รุ่นพวก
นี่ของกินไม่กินมันเน่า
ฮาร์เรนเดอร์ 2 ประตูอ่ะ
ของเก่าบ่เก่ามันลืม
เมื่อแน่
ครับ
ยังมีต่อ
เอาต่อให้
นะ
แต่รุ่น4 ประตูแทบจะไม่มีเลยเพราะว่ามันเขาบอกรออีกนาน
3127นะคะ3127นะคะ
คือสิรอโดนให้ลุง
ไปเลยนะคะ27นะคะ
มันติดโควิดติ
27อย่าลืม 77นะคะ
อ๋อ
มาถามยังบัดนี้
อะไรที่มันอยู่ต่างประเทศที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศมันไม่มีเข้า
เพิ่นมาแมนหมอนะครับ
อ๋อครับผม
อะไรที่ผลิตในเมืองไทยมันมีแต่ตัวที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศมันไม่ได้ตัววีคอร์สอ่ะ
อืม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
เลยยกเลิก
Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ